คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับกับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากจะชม เลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับหลังจาก FC พี่น้องที่ได้มีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับก็เลยได้อยากจะขอชมนะครับแอดมินก็จะจุดขอโชคนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงปู่ทวดไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัตติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวด ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชค มีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับ ก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็ลองเข้ารับชมดูนะครับ ว่าความเห็นตรงกับแอดมินหรือเปล่านะครับเผื่อมีโชคมีลาภกับแอดมินนะครับสำหรับวันนี้นะครับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับแอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านมีโชคมีลาภกับเลขธูปปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญนะครับ ผมสาธุนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับ ผมสวัสดีครับ